I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เปลี่ยน สิบ จุด คาดไลน์อัพลิเวอร์พูลดวลอาร์เซนอล แผนผังบู๊ปืนในศึกคาราบาวครับ คาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงของหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับในเกมที่จะพบกับอาร์เซนอลรอบ สี่ ในศึกคาราบาวครับ เชื่อคงเปลี่ยนแทบยกทีมโดยเหลือตัวหลักแค่รายเดียวเท่านั้น ลิเวอร์พูลนะครับมีโปรแกรมเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลในศึกคาราบาวครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง ตุลาคมนะครับตามเวลาประเทศไทยก็คือตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะฮะ โดยทั้งสองทีมเพิ่งดวลกันมาในศึกพรีเมียร์อังกฤษเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยเป็นหงส์แดงลิเวอร์พูลที่เอาชนะไปได้ สามหนึ่ง อย่างไรก็ตามเชื่อว่าเกมเกมนี้ทั้งสองฝั่งจะเปลี่ยนตัวกันหลายรายเลยนะครับเพื่อให้โอกาสตัวสำรองลงไปโชว์ฝีเท้าบ้าง โดยสำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับที่คาดการณ์กันว่าเจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันจะส่ง ลงเล่นในนัดนี้คาดการณ์ว่าจะเปลี่ยนถึง สิบ ตำแหน่งจากเกมล่าสุดโดยที่โจโกเมส คงเป็นคนเดียวที่ยึดตัวจริงต่อไปนะครับเนื่องจากว่าจะให้เรียกความฟิตให้สมบูรณ์เต็มที่ เราไปดูไลน์อัพลิเวอร์พูลนะฮะที่จะดวลกับอาร์เซนอลในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ผู้รักษาประตูจะเป็นอาเดรียน อาเดรียนนะฮะนายทวารชาวสเปนิชจะได้โอกาสลงเฝ้าเสาแทนที่อาริซงเบเกอร์อีกครั้งหลังจากเป็นตัวจริงในเกมบุกไปย่ำลินคอล์นซิตี้ถึงบ้าน เจ็ดประตูต่อสอง ในรอบสามรายการนี้นะครับก็จะให้อาริซงเบเกอร์ได้พักนะฮะ กองหลังประกอบไปด้วยเนโกวิลเลียมโจโกเมสเชฟฟานเดนเบิร์กคอสตาสซามิกลาส ในเกมที่ชนะลินคอล์นนั้นนะฮะเวอร์กิลฟานไนส์เป็นแผงหลังตัวหลักคนเดียวที่ลงสนามมาแต่เกมนี้ดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์คงจะได้พักบ้างทำให้โจโกเมสจะยืนคู่เซนเตอร์แบ็กร่วมกับเชฟฟานเดนเบิร์กส่วนแบ็กขวาให้เนโกวิลเลียมลงทำหน้าที่แทนเทรนส์อเล็กซานเดอร์โนเช่นเดียวกับทางฝั่งซ้ายที่ซามิกลาสจะได้ลงเล่นแทนแอนดรูโรเบอร์สันอย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดก็มีรายงานว่าคอสตาสซามิกลาสจะลงเล่นในนัดนี้ไม่ได้แล้วทำให้โรเบอร์สันหรือเจมส์ซิมิเนอร์มีโอกาสเสียบแทนเนื่องจากรายงานนะฮะล่าสุดเลยนะฮะจากลิเวอร์พูลเอโคบอกว่าคอสตาสซามิกาสมีการบาดเจ็บนะครับ เราไปดูแผนกองกลางกันหน่อยนะฮะ เคอร์ติส โจน มาโกกรุยเชอร์ดันชากิลี สามกองกลางก็คงน่าจะยึดชุดเดิมที่ชนะลินคอล์นซิตี้ทั้งเคอร์ติส โจนที่ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจและทำสองประตูได้อย่างสุดสวยส่วนมาโกกุยิตที่คุมแดนกลางได้ดีแถมก็มีชื่อเป็นคนทำประตูอีกด้วยนะครับส่วนอีกคนหนึ่งนะฮะนั่นก็คือชนันชากิลีที่ซัดฟรีคิกสุดสวยเป็นประตูเบิกล่อง ก็น่าจะมีโอกาสลงเล่นเพื่อเรียกความฟิตให้เต็มถังอีกครั้งหนึ่งนะฮะเป็นโอกาสของชรักแล้วนะฮะต้องทำให้มันดีๆนะครับ เราไปดูแผงกองหน้ากันหน่อยนะครับประกอบไปด้วยฮาวิเอเลียต ทาคุมิมินามิโนะ และดีว็อกโอริกี้ซึ่งสามประสานในแดนหน้าก็ยังคงยึดชุดเดิมที่ชนะลิงคอนซิตี้ถึงเจ็ดประตูต่อสองนะครับโดยที่เอเลียตจะเล่นทางฝั่งขวาส่วนโอริกี้ยืนทางฝั่งซ้ายขณะที่มินามิโนะจะยืนเป็นหน้าเป้า โดยหลังเกมที่ชนะลิงคอนนะฮะมินามิโนะก็ยิงคนเดียวสองประตูเลยนะครับแล้วก็ยังทุ่มเทสุดๆด้วยนะฮะโดยขยันวิ่งไล่บอลและแอสซิสต์ได้อีกด้วยนะครับซึ่งถือว่าเล่นได้อย่างสุดยอดจริงๆนะฮะสำหรับทาคุมิมินามิโนะวันนี้จะได้โอกาสแล้วนะครับก็ทำให้มันเต็มที่นะฮะ นี่คือไลน์อัพคาดการณ์นะฮะน่าจะออกมาเป็นชุดนี้แหละครับเนื่องจากเป็นชุดตัวสำรองผสมผสานกับดาวรุ่งนะฮะก็ตีหนึ่งสี่สิบห้านาฬิกานะครับนอนดึกอีกแล้วส่วนแอดมินนะฮะในนัดนี้ก็ไม่ได้ออกมาวิเคราะห์นะครับเนื่องจากไม่ใช่บอลที่แอดมินมีข้อมูลเท่าไหร่เอาเป็นว่าแอดมินทายผลสกอร์คู่นี้นะครับลิเวอร์พูลจะเสมอกับอาร์เซนอลในเวลานะครับแล้วก็เป็นลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ย ไปเอาชนะได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษแล้วกันนะครับอันนี้คือการวิเคราะห์ของแอดมินนะฮะซึ่ง คิดว่าสูสีเหลือเกินออกได้สามหน้าเลยนะครับแฟนๆก็ร่วมสนุกด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ ส่วนทางด้านแดนนี่เมอร์ฟี่นะฮะแฉะสตาร์แมนยูดีไม่พอที่จะเป็นตัวจริงของหงส์แดงลิเวอร์พูลเลยนะครับ แดนนี่เมอร์ฟี่อดีตมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลมองว่าสตาร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายนี้ดีไม่พอนะครับที่จะลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับหงส์แดงเลยนะฮะ ส่วนถ้าหากอยู่กับลิเวอร์พูลก็น่าจะตกเป็นตัวสำรองยาวๆแดนนี่เมอร์ฟี่อดีตกองกลางของหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับมองว่าปอล ป็อกบากองกลางดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสชุดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ดีพอที่จะเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปป์แดนนี่เมอร์ฟี่ได้ติดตามฟอร์มการเล่นของบ็อกบาตลอด สอง นัดที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ และมองว่าบ็อกบาเป็นนักเตะที่เล่นเกมรับได้ไม่ดีเลยนะครับและเจอร์เก้นคล็อปก็ไม่ชอบนักเตะที่ขาดความพยายามในการเล่นเกมรับดังนั้นบ็อกบาจึงไม่ดีพอที่จะอยู่ใน สิบเอ็ด ตัวจริงของหงส์แดง เดนนี่เมอร์ฟี่กล่าวว่าบ็อกบาเป็นนักเตะที่ครบเครื่องนะแต่เขาน่าจะเล่นเกมรับได้ดีกว่านี้เท่าที่เขาทำอยู่ณตอนนี้กับปีศาจแดงบ็อกบาจะไม่ได้อยู่ในแผงมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อป ผมคิดว่าเจอร์เก้นคล็อปจะไม่ทนกับกองกลางที่เล่นเกมรับแย่ๆแบบนั้นได้นะครับโอ้โห ก็มันเป็นความจริงนะฮะปอล ป็อกบาก็เล่นเกมรับได้แย่จริงๆนะฮะอันนี้แดนนี่เมอร์ฟี่ก็มองแล้วว่า กองกลางของลิเวอร์พูลในชุดปัจจุบันนะครับต้องรับดีด้วยรุกเด่นด้วยนะครับ อย่างเช่นเตียโกอาคันโรราเนี่ยรับก็ดีรุกก็เด่นนะครับเขาก็ให้ความคิดเห็นกันอย่างนี้นะจ๊ะสำหรับแดนนี่เมอร์ฟี่ ส่วนทางด้านริอัน บรูสเตอร์นะฮะตอนนี้ใกล้ที่จะได้ย้ายไปซบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วหลังจากที่ลิเวอร์พูลนะฮะรับข้อเสนอของดาบคู่ซื้อตัวบรูสเตอร์สื่อผู้ดีตีข่าวว่าลิเวอร์พูลกำลังเตรียมที่จะรับข้อเสนอจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในการมาสู่ขอริอันบรูสเตอร์หัวหอกดาวโจรไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้โดยดาบคู่ได้ยื่นข้อเสนอมาจำนวน สิบแปด ล้านปอนด์บวกกับโบนัสอีก ห้า ล้านปอนด์พร้อมใส่ในเงื่อนไขให้หงแดงมีสิทธิ์ซื้อลีอันบรูสเตอร์กลับคืนได้อีกนะฮะโอ้โหใส่ออปชั่นไว้เยอะจริงๆโดยลิเวอร์พูลนะสโมสรขวัญใจมหาชนในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมที่ตอบรับข้อเสนอถ้ารวมๆแล้วนะครับก็เป็นจำนวน ยี่สิบสาม ล้านปอนด์ประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทโดยค่าตัว สิบแปด ล้านปอนด์นะครับและก็บวก add-on อีก ห้า ล้านปอนด์จากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมร่วมลีกเพื่อขอซื้อตัวริอันบรูสเตอร์กองหน้าดาวรุ่ง จากการเปิดเผยของเดอะซันนะฮะสื่อในเมืองผู้ดี โดยหัวหอกเลือดผู้ดีในวัย ยี่สิบ ปีทำผลงานได้น่าประทับใจช่วงที่เล่นแบบยืมตัวกับหงขาวสวอนซีซิตี้เมื่อซีซั่นที่ผ่านมาโดยนักเตะสามารถช่วยทีมทำอันดับไปเล่นศึก เพลย์ออฟเดอะแชมเปี้ยนชิพแต่น่าเสียดายนะฮะที่ต้นสังกัดชั่วคราวไปไม่ถึงฝั่งฝันพลาดขึ้นชั้นอย่างน่าเสียดายโดยช่วงที่ผ่านมานะบรูสเตอร์ก็มีข่าวเตรียมที่จะโดนปล่อยออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่แสดงความสนใจอย่างจริงจังด้วยการยื่นข้อเสนอจำนวน สิบแปด ล้านปอนด์ราว หกร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทบวกกับจำนวนเพิ่มอีก ห้า ล้านปอนด์ราว หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาทนะครับพร้อมกับใส่เงื่อนไขว่าลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถซื้อคืนได้แต่นี้หัวหอกดาวโจรทีมชาติอังกฤษนะครับรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีได้รับความสนใจจากคริสตัลพาเลซเช่นเดียวกันแต่น่าเสียดายที่ทัพ The Eagle ตัดสินใจไม่ยื่นข้อเสนอซื้อตัวนักเตะเพราะไม่ปลื้มกับเงื่อนไขพ่วงท้ายที่หงส์แดงลิเวอร์พูลมีสิทธิ์ขอซื้อคืนได้นะครับสำหรับทีมของกุนซือคริส วอลโดนั้นตอนนี้กำลังต้องการกองหน้าฝีเท้าดีมาเสริมทัพเนื่องจากพวกเขาเป็นทีมที่ยังไม่สามารถเจาะตะข่ายคู่แข่งได้เลยในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้นะฮะโดย สาม เกมแรกเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้รวดเลยนะฮะในการพบกับวูลแฮมตันแอสตันวิลล่าและลีดยูไนเต็ดนะครับโอ้โห ก็ยื่นออกมาข้อเสนอน่าสนใจเลยนะครับลิเวอร์พูลของพวกเราก็ตอบตกลงแล้วนะครับยังไงเสียเลอันบรูสเตอร์มาโกกุเยตแฮร์รี่วิลสันสามคนนี้น่าจะได้ย้ายออกอย่างชัวร์ๆนะฮะตลาดก็ใกล้จะปิดแล้วนะครับในอีกไม่กี่วันก็คือปิดในวันที่ห้าตุลาคมนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่หนึ่งตุลาคมนะฮะเป็นเดือนใหม่เริ่มต้นใหม่นะครับแล้วก็เป็นเดือนแห่งความหวังนั่นก็คือหวยออกนั่นเองนะครับ ชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์นะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart.